เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครไปแถวแถวเส้นจุฬามาบุญครอง ก็อาจจะเจอกับรถติด เพราะว่าทางนักศึกษาของวิทยาเขตอุเทนถวายเนี่ยคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ทุกชั้นปีนะคะ
อืม
รวมๆแล้วกว่า สามร้อย คนมารวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องเขาต้องการจะมาเรียนตามปกติ
ค่ะ
เพราะว่าทางสถาบันเนี่ยให้เขาเรียนออนไลน์กัน แล้วเขาบอกว่าเขาเรียนออนไลน์ไม่เข้าใจ
ค่ะ
เนื่องจากบางวิชาเนี่ยมันมันเป็นวิชาที่ต้องปฏิบัติ และต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ แต่กลับต้องไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเองอยู่ที่บ้านทั้งๆที่จ่ายค่าเล่าเรียนแบบเต็ม
อื ม ค่ะ
เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลับไม่ได้ใช้อุปกรณ์เขาก็บอกว่าคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็เข้าเรียนได้ตามปกติแล้วทำไมคณะของเขาอะวิศวะกับสถาปัตย์เนี่ยยังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ทางคณบดีก็มาพูดคุยกันแล้วก็หาจุดร่วมกันได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นว่าเขาก็ได้อย่างที่เรียกร้องคือสามารถที่จะกลับมาเรียนหรือว่าทำกิจกรรมได้ตามปกติ